สวัสดีครับผมเจมส์จตุรงค์ครับตอนนี้ก็เป็นศิลปินในสังกัดแกรมมี่โกลด์ครับผมวันนี้นะครับก็ได้มาร่วมงานแถลงข่าวงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนนะครับระดับชาติของภาคตะวันออกเฉียงเหนือครั้งที่ 70 นะครับถ้าพูดถึงงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนนะครับผมเองคนหนึ่งนะครับที่ในสมัยที่เรียนมัธยมนะครับก็เคยได้ร่วมการแข่งขันในการขับร้องเพลงไทยลูกทุ่งแล้วก็ ทำวงดนตรีลูกทุ่งของโรงเรียนนะครับซึ่งอยู่โรงเรียนอำเภอสุวรรณภูมิครับโรงเรียนสุวรรณภูมิพิทยาไพศาลนะครับเวทีตรงนี้นะครับก็คือเวทีที่เป็นขั้นบันไดขั้นแรกๆที่ทำให้เจมส์ได้มีวันนี้นะครับก็คือได้ไปประกวดตั้งแต่ระดับศูนย์เครือข่ายระดับเขตแล้วก็ไประดับจังหวัดแล้วก็ไประดับประเทศนะครับวันนี้ก็ได้เป็นศิลปินได้มีละครมีงานคอนเสิร์ตต่างๆนะครับก็ได้ย้อนถึงว่าการเริ่มต้นเรามาจากไหนก็คือจากงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนก็ อยากจะให้ทุกคนรู้ว่าพื้นฐานตรงนี้สำคัญในการใช้ชีวิตของเราครับผม
ครับต้องเรียนว่างานศิลปหัตถกรรมนักเรียนเนี่ย เป็นงานที่มีวัตถุประสงค์ที่ต้องการ เปิดเป็นเวที ให้กับ น้องๆนักเรียนที่ผ่านการจัดการเรียนรู้จากคุณครู โดยเฉพาะคนที่มีทักษะ หรือมีความรู้ความสามารถ ในด้านต่างๆที่แตกต่างกันยกตัวอย่างเช่น ใครมีความสามารถทางด้านดนตรี มีความสามารถในเรื่องของศิลปะการแสดง รวมไปถึง มีความสามารถทางด้านหัตถกรรม รวมไปสู่การดำเนินการสุดท้ายแล้วเนี่ยเด็กเหล่านี้เนี่ย เขาจะกลายเป็นเด็กที่มีศักยภาพพิเศษ แล้วยึดเป็นอาชีพได้ ซึ่งจะเห็นได้หลายๆอาชีพที่อยู่ในปัจจุบันนี้ก็ล้วนมาจากการที่ได้รับโอกาสจากเวทีการแข่งขัน หรือไม่ก็กีฬาก็จะเห็นได้ชัดเจนว่ากีฬาก็เกิดจากการเรียนรู้ในโรงเรียน และก็มีเวทีแห่งการแข่งขัน จึงเข้าไปสู่ทีมชาติ และก็ไปทีมโลก งานศิลปหัตถกรรมก็เช่นเดียวกันเราจะเห็นได้ว่าวันนี้เด็กไทยเราสามารถไปแข่งขันระดับโลก ซึ่งก็ปีที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นน้องที่อยู่บุรีรัมย์ชื่ออะไรนะ ชื่อ อะไร ลิซ่า อย่างน้องลิซ่า หรือลิลลี่ ก็ไปร่วมมาจากการแสดงต่างๆหรือรวมถึงนักร้อง ที่โด่งดังอยู่ในขณะนี้ล้วนแต่ผ่านเวทีการแข่งขันงานศิลปะหัตถกรรมทั้งสิ้น ดังนั้นผมจึงถือว่าเวทีเหล่านี้เป็นเวทีที่จะเปิดโอกาส ให้กับเด็กทุกช่วงทุกคน ได้มีศักยภาพเท่าเทียมกันมีความสามารถเหมือนกันแต่ใครจะมีความสามารถที่โดดเด่นกว่าเราจึงจัดงานครั้งนี้ออกเป็น4ภูมิภาคเพื่อให้ตอบโจทย์ คุณลักษณะ หรือขนบธรรมเนียมประเพณีรวมไปถึงอาชีพในท้องถิ่นของแต่ละภูมิภาคเป็นสำคัญครับ